วุ้นพากินพาเที่ยวมาแล้วจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวค่ะพี่น้องจ้าสำหรับเมนูมื้อนี้แม่น้องวุ้นสิเฮ็ดหมูผัดพริกหยวกค่ะพี่น้องจ้าเตรียมวัตถุดิบไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ วัตถุดิบก็มีหมู3ชั้นนะคะ หั่นไว้พอดีคำแล้วค่ะพี่น้องจ้าพริกหยวกล้างทำความสะอาดแล้วก็หั่นกระเทียมสับนะคะพี่น้องแล้วก็ต้นหอมไว้แต่งหน้าค่ะมะเขือเทศไว้แต่งหน้าค่ะเครื่องปรุงก็สิมีผงชูรสรสดีน้ำตาลซอสหอยซอสฝาเขียวแล้วก็น้ำปลาเนาะค่ะเนาะสำหรับเมนูมื้อนี้ค่ะหมูผัดพริกหยวกค่ะไปค่ะไปลงมือเฮ็ดนำกันเลยจ้ามาค่ะลงมือทำกันเลยนะคะแม่วุ้นได้ตั้งกระทะใส่น้ำมันไว้เรียบร้อยนะคะน้ำมันร้อนใส่กระเทียมลงไปค่ะ ผัดกระเทียมให้หอมค่ะ กระเทียมเริ่มหอมแม่นูนก็จะใส่หมู3ชั้นที่เราหั่นไว้ลงไปค่ะ ผัดหมูให้สุกจ้ะ ผัดจนหมูสุกแล้วถึงใส่พริกหยวกนะคะ นี่ค่ะพอหมูเริ่มสุกแบบนี้แม่นุ่นก็สิใส่ พริกหยวกลงไปค่ะ ผัดพริกหยวกให้สุกจ้า ผัดพริกหยวกให้สุกแล้วค่อยปรุงรสชาตินะคะ นี่ค่ะเราก็ผัดพริกหยวกจนสุกแล้วขั้นตอนต่อไปแม่นุ่นจะเริ่มปรุงเลยนะคะ ควันแก๊สลงจังหน่อยค่ะพี่น้องปรุงกันเลยจ้า ผงชูรสค่ะ รสดีค่ะ น้ำตาลนิดนึงค่ะ ซอสฝาเขียวค่ะ น้ำมันหอยค่ะ น้ำปลาค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ผัดให้เข้ากันก็ชิมดูรสชาติค่ะพี่น้องจ้าถ้าแซ่บค่ะใส่มะเขือเทศกับต้นหอมก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ นี่ค่ะ ชิมเลยนะคะ มาค่ะ ชิมแล้วอร่อยแล้วนะคะ ใส่มะเขือเทศเพิ่มสีสันค่ะ ตามด้วยต้นหอมค่ะ นี่ค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ไปค่ะ เตรียมถาดมาตักขึ้นเสิร์ฟเลยจ้ะ หมูผัดพริกหยวกเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะออกมาหน้าตาประมาณนี้นะคะ พี่น้องจ้า ไปค่ะ เตรียมถาดมาตักขึ้นเสิร์ฟเลยจ้า นี่ค่ะ ถาดดาวเทียมเข้ามาแล้ว แม่น้องวุ้นก็สิเทหมูผัดพริกหยวกขึ้นเสิร์ฟกันเลยเด้อจ้า เทเลยเด้อค่ะ นี่ น่าทานมากค่ะ นี่ค่ะพี่น้องจ๋า เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟค่ะ สำหรับหมูผัดพริกหยวกของแม่น้องวุ้นเนาะค่ะเนาะ อย่าลืมเด้อค่ะเด้อ คันมักคันชอบคลิปของแม่น้องวุ้นก็แวะเวียนเข้ามาให้กำลังใจกันได้ค่ะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งกิ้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 ง ที่สำคัญลืมบ่ได้เลยค่ะพี่น้องจ๋า กดซับตะไคร้ให้ช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวด้วยนะคะ สำหรับวันนี้แม่น้องวุ้นขอตัวลาไปก่อนค่ะ พบพ้อกันใหม่ในหน้าคลิปหน้าจ้า ขอบคุณหลายๆ ค่ะ